รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเตรียมเรียกประชุมผู้บริหารของกระทรวงชี้แจงการเชิญเลขาธิการสหประชาชาติมาไทยและย้ำว่าไม่ใช่การแทรกแซงแต่เป็นการขอคำแนะนำค่ะนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์รักษาความสงบหรือสรส ยืนยันจะเชิญนายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาติมาประเทศไทยซึ่งการที่มีข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยเชื่อว่าเป็นเพราะยังไม่เข้าใจและไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนว่าเป็นการเชิญมาให้สังเกตการและรับทราบข้อเท็จจริงในทุกด้านพร้อมขอคำชี้แนะแนวทางก่อนประเทศจะเกิดความวุ่นวายโดยวันพรุ่งนี้จะประชุมผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศเพื่อสอบถามเรื่องดังกล่าวทั้งนี้นายสุรพงษ์ยืนยันว่าจะไม่ยกเลิกการเชิญนายบันคีมูนซึ่งขณะนี้รอประสานอยู่เพราะทราบว่าอยู่ในช่วงติดภารกิจที่ประเทศแอฟริกาใต้ย้ำว่าในฐานะประธานที่ปรึกษาสรส ได้ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลอย่างรอบด้านและรับผิดชอบต่อประเทศ